อะ มาค่ะทุกคน วันนี้ยายวีวีจะพามาทำเอ่อ กับข้าวไปซื้อ ว่าเรื่องของแพงอีกแล้วพี่น้องกัน จมเรื่องของแพงอีกแล้วค่ะ อันนี้คืออย่างพี่น้องหู้บ่นี่ เฮ้เฮ้มะขามเปียกบ้านข้าเจ้าคือเฮ็ดดีแต่พี่น้อง จ้า มะขามเปียกจ้า เขาแพ็กมาอย่างดี เอ้ยเปิดออกก็น้ำลายแตก มะขามเปียกสิบบาทพี่น้องจ้า สิบบาทค่ะ นะน้ำลายแตก อันนี้ต้นหอมนะคะทุกคน ต้นหอมนะบอกบอกก็คือสิหูนะพี่น้องต้นหอม ราคามัดละสิบบาทค่ะทุกคนสิบบาทเด้อจ้าเด้อ ขนาดบ้านนอกคอกหน้าเขาเลยพี่น้องสิบบาทจ้า หอมสิบบาท อืมเอาไว้ก่อน อันนี้คือบักเอ่อบ้านมุเจ้าเอิ้นบักหยังพี่น้อง อืมบ้านข่อยเอิ้นสมัยก่อนข่อยอยู่ชัยภูมิบ้านข่อยเอิ้นอ่าบักกะดิ่งเนาะ บักกะดิ่งดิ้งดิ้งเนาะพี่น้อง อืมแต่ว่าหลังๆมานี่ข่อยได้ยินคนเอิ้นว่าบักอันหยังก็บักงูเงี้ยวก็มี บักงูเงี้ยวหรือว่าบักไอ้หยังบักกะจงกะเจี๊ยบไปนั่นแหละพี่น้อง เอิ้นบ่คือกันเนาะ ภาคอีสานคือกันเอิ้นบ่คือกันพี่น้อง ใหม่ๆสดๆอ่อนๆพี่น้องอันนี้ยี่สิบบาทนะคะทุกคน สองมัดยี่สิบบาทพี่น้องจ้ามัดละสิบบาทค่ะ มันย่างอ่อนเลย ยายวี่จะมาทำอะไรเหรอ ก็จะมา อ่าซอยซอยซอยผัดค่ะ ผัดใส่ไข่พี่น้อง ลองเบิ่งเมนูนี่มันสิแซ่บบ่สิถือปากข่อยบ่ก็สิลองเฮ็ดเบิ่ง ปกติจะผัดเอ่อบักบวบนะ บักบวบเลี่ยมอะนะ บ้านข่อยเอิ้นบักร้อยเนาะ บักบวบเลี่ยมพี่น้อง อันนี้ก็จะมี ยอดมะพร้าวพี่น้องผู้ใดเคยกินบ่จ้า ยอดมะพร้าวอ่อน ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะทุกคน ฝานมาเรียบร้อยแล้วเสี่ยวใบแจง อย่านั่งมาหันในยองเด้อพี่น้องกินข้าวแรงมัน แจงบักบวบ เออผัดบักบวบกับเอ่อ แจงยอดมะพร้าวพี่น้อง แต่บ่ทันมีผักขาเด้ที่ไปซื้อผักขามาใส่ ร้านค้า มีอยู่ บ่มีก็ไปเก็บอันข้างหัวเขานี่แหละมีอยู่พี่น้องจ้ะ แจงแซ่บๆผู้ใดเคยแจงบ่จ้ะแจงแบบใดเนี่ยข่อยก็ลืมแจงไปแล้วได้แจงอัน ยอดมะพร้าวมันแจงขึ้นหน่อไม้บ่จ้ะน่าจะแจงขึ้นหน่อไม้เนาะแต่อย่ายุ่งอย่านั่งเนาะ อืม อ่อนๆพี่น้องเพิ่นอัน ไปอัน ปั๊มมา ไปตัดมาของหัน เพิ่นปั๊มออกจากบ้านเพิ่นพะนะพ่อลุง ปั๊มออกจากบ้านเพิ่นเพิ่นเอามาแจก เออไปได้หลังหลายหลังคาบ้านอยู่พี่น้อง เออยอดมะพร้าวได้หลายหลังเพิ่นแจกไปตาม ถนนตามซอยนี่แหละเออเออก็ดีตัวละ ได้ไปอีกคาบหนึ่งพี่น้องได้หมอบักไงบุญเด่น เดี๋ยว กระดูกหมูมาใส่บ่พี่น้องคิดว่านะ อ่ะอันนี้เขามาปอกอันนี้กันต่อพี่น้องจ้ะ บ่แม่นปอกดอกมันซอย ซอยเนาะ ซอย ซอยหั่น หั่นแบบนี้พี่น้องหั่นเฉียงเฉียงสิเนาะ หั่นเฉียงเฉียงแบบนี้จ้าแล้วเขาก็จะเอาไปผัดพี่น้อง มันน่าจะอร่อยนะดูเหมือนมันสดมากเลย น่าจะอร่อย เขาสดมากเลยพี่น้องสดแล้วก็อ่อนดูเนื้อใน อ่อนพี่น้อง นี่ สิลองเฮ็ดเมนูนี่เบิ่ง อืมนี่ จะไม่ผัดเหมือนดอกที่บ่ผัดเบิดดอกพี่น้องจะเอาไว้ใส่แกงนี่จักหน่อย คือสิคือเนาะ เอาใส่แกงเอ่อ ยอดบักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเอื่นยากเนาะ โดนแล้วนะบ่ได้กินพี่น้องโดนแต่โดนข่อยบ่เคยซื้อมากิน แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเอามาให้ เพิ่นเอามาแจกก็เลยว่าสิแกงลองเบิ่งบ่ได้กินโดนแล้ว อืม เฮาหยังเนาะมาน่ะนะ โอ้ยมันคือสิเฮาตะเวียงตะเว้นติเดี๋ยวนี้ โอ้ สั่งแล้วเด้อหมานี่มักเฮาเด้ มันมีหยังก็เฮาเด้เออเออพี่น้องเอ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ก็ที่ไปเตรียมเอ่อเครื่อง ผัดไฟก่อน อยู่ในตู้เย็นมีมีหมูค่ะ มีหมูสไลด์ยังอยู่พี่น้อง น่าจะว่าผัดใส่หมูใส่ไข่นะพี่น้องจ้ะ อ่ะขอบคุณในการรับชมนะคะทุกคนขอบคุณมากด้วยจ้ะเด้อขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ